ฟังเพลงม่วนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> ชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาไปนำจ้า สาวคาเฟ่มันบ่เท่ดอกเด้ออ้าย ค่ำคืนร้องเพลงเลี้ยงกาย จะมีชายไหนมาขอเป็นคู่ อาเสี่ยอาเฮียมาเที่ยวปากหวานน่าดู บอกว่ารักชมตรู่ ใครก็ฮู้ว่าเขามีแฟน สาวคาเฟ่มือถือไมค์ไฟส่องหน้า แต่เบื้องหลังมีน้ำตา ส่วนข้างหน้าต้องคอยยิ้มแป้น ขาดคนเห็นใจ ใครก็มองดูแคลน เพื่อเป็นสิ่งแทน เฮียทางบ้านระบายอารมณ์ สมใจแล้วก็ไปตีจาก เหมือนละครบางฉาก น้ำตาไหลพรากไม่ธรรมดา ผู้หญิงกลางคืนใจจะชั่วทุกคนพี่จ๋า อย่าได้เห็นเป็นตุ๊กตา บางคนก็มาด้วยความจำเป็น สาวคาเฟ่ระทมตรมตรอมดวงใจ วอนอาเสี่ยทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ร่ำรวยวันใดจะไม่กลับมาให้เห็น นี่คือความจำเป็น เห็นใจผู้หญิงกลางคืน ม่วนบ่จ้ะพี่น้อง คันม่วนกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามสองเพจแม่ลูกทำกินแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า